กลุ่มสิทธิมนุษยชนและสสไต้หวันรวมตัวกันประท้วงที่หน้าสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองในวันที่ 22 กุมภาพันธ์นี้ขอความเป็นธรรมให้แก่แรงงานต่างชาติ 3 คนที่บริษัทจัดหางานและนายจ้างประมาทเลินเล่อทำให้ใบถิ่นที่อยู่หรือบัตร ARC เลยกำหนดอายุและถูกสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองปฏิเสธจะต่ออายุให้ต้องเดินทางออกจากไต้หวันจากนั้นค่อยขอเดินเรื่องกลับเข้าสู่ไต้หวันใหม่
外国人在台湾相关的权利保障，尤其如果涉及他们要被驱逐出境的话，其实只要有争议，移工提出争议的这个诉求，就应该要听取他们的意见，要重新审酌相关的规范。
กลุ่มสิทธิมนุษยชนย้ำว่าแรงงานต่างชาติส่วนใหญ่ที่มาทำงานในไต้หวันมักไม่ได้รับข้อมูลเกี่ยวกับการทำใบถิ่นที่อยู่จากบริษัทจัดหางานและส่วนใหญ่โดยเฉพาะผู้อนุบาลต่างชาติไม่สามารถลางานเพื่อไปทำเรื่องที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองในเวลาราชการแรงงานต่างชาติ 3 รายนี้ 2 รายมีใบอนุญาตทำงานจากกระทรวงแรงงานอีก 1 รายได้รับอนุญาตให้เปลี่ยนนายจ้างดังนั้นจึงเรียกร้องให้สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองพิจารณาเป็นรายกรณีอนุญาตให้ยืดอายุใบถิ่นที่อยู่ตลอดจนแก้ไขระบบใหม่เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้อีก เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาอาคารหลังหนึ่งในนครไทหนานติดประกาศว่ามีผู้ป่วยโควิดยืนยันรายหนึ่งเป็นชาวฟิลิปปินส์เคยเข้าออกอาคารแห่งนี้ทำให้ผู้คนแตกตื่นเป็นอย่างมากอย่างไรก็ดีประกาศดังกล่าวถูกนำออกไปแล้วผู้ป่วยยืนยันรายนี้คือผู้ป่วยรายที่ 943 ศูนย์บัญชาการป้องกันโรคระบาดไต้หวันเผยว่าถูกตรวจพบหลังครบกำหนดกักตัวเมื่อวันที่
的权利厂商。其实去年
18 กุมภาพันธ์
大概3 到6 月之后，我们都跟主要。
มีผู้สัมผัส 26 คน 15 คนถูกแยกกักตัวในที่พักอีก 11 คนอยู่ระหว่างสังเกตอาการตนเองกองสาธารณสุขไถหนานชี้แจงว่าได้ทำการฆ่าเชื้อสภาพแวดล้อมโดยรอบแล้วขอให้ประชาชนเลิกวิตกกังวลพร้อมเผยว่าการติดประกาศดังกล่าวไม่ถือเป็นการละเมิดกฎหมายจึงไม่ต้องมีการสั่งปรับใดๆวังเยายูทูบเบอร์ซึ่งแปลงเพศจากชายเป็นหญิงที่ประเทศไทยตั้งแต่ปี 2017 เมื่อสัปดาห์ที่แล้วได้โพสต์ผ่าน IG โชว์ใบรับรองผลการตรวจอัลตราซาวด์จากโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยแพทยศาสตร์เกาสงและแนบภาพถ่ายจากเครื่องอัลตราซาวด์1ใบยืนยันว่าตนเองตั้งครรภ์ 12 สัปดาห์แล้วชาวเน็ตตั้งข้อสงสัยไม่มีมดลูกจะท้องได้ยังไงแต่แฟนหนุ่มของเธอกลับโพสต์ IG ว่าเป็นการทดลองในร่างกายคน
南台湾是第一个有申请着手研拟这个子宫移植的一个 IRB 的一个人体试验的申请，不过目前是还没有真的进行这个手术，目前找不到该病患的妇产科的就医记录了。
โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยแพทยศาสตร์เกาสงโต้ว่าการปลูกถ่ายมดลูกยังอยู่ระหว่างยื่นขออนุมัติพร้อมย้ำว่าปัจจุบันการตั้งครรภ์ในเพศชายมีโอกาสริบหรี่เต็มทีนอกจากเป็นคนสองเพศ สูตินรีแพทย์เผยว่าการตั้งครรภ์ในช่องท้องคือการตั้งครรภ์นอกมดลูกรูปแบบหนึ่งไม่น่าจะคลอดทารกออกมาได้อย่างราบรื่นและเป็นอันตรายร้ายแรงต่อทั้งตัวมารดาและทารก ศูนย์บัญชาการควบคุมโรคไต้หวันเผยว่าการปลูกถ่ายมดลูกและการอุ้มบุญสำหรับในไต้หวันยังไม่ถูกกฎหมาย หากเข้าข่ายละเมิดกฎหมายโฆษณาทางการแพทย์จึงจะสั่งปรับ
有涉及到这个医疗广告或者是医疗业务招揽的话，才会有相关一些处罚。
กระทรวงสาธารณสุขและสวัสดิการเผยว่าไต้หวันยังไม่อนุมัติให้มีการปลูกถ่ายมดลูก หากเป็นการทดลองในร่างกายคนจริงจะถูกสั่งปรับ และวันที่ 22 กุมภาพันธ์นี้กองสาธารณสุขเกาสงได้แจ้งให้ยูทูบเบอร์รายนี้ชี้แจงภายใน1สัปดาห์ สถานการณ์การเมืองในเมียนมายังคงร้อนระอุเมื่อวันที่ 20 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่ทหารและตำรวจประมาณ 500 นาย ใช้ปืนยิงเพื่อสลายกลุ่มผู้ประท้วงหลายร้อยคนที่ออกมาชุมนุมต่อต้านรัฐประหารบริเวณอู่ต่อเรือริมแม่น้ำอิรวดี ช่วงแรกเจ้าหน้าที่ยิงกระสุนยางเพื่อระงับเหตุ ตามมาด้วยการยิงปืนด้วยกระสุนจริง ทำให้ผู้ประท้วง2คนเสียชีวิตและบาดเจ็บจำนวนมาก หลังเกิดเหตุยังมีรอยเลือดปรากฏอยู่บนพื้นถนน หลังกองทัพเมียนมาก่อรัฐประหารเป็นเวลา3สัปดาห์ ประชาชนในเมืองใหญ่ออกมาชุมนุมประท้วง เรียกร้องให้รัฐบาลทหารยุติบทบาททางการเมือง และปล่อยตัวเจ้าหน้าที่รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมามีการชุมนุมประท้วงที่ย่างกุ้งอีกครั้ง ผู้ชุมนุมจำนวนหลายพันคนมาจากทุกวงการรวมถึงชนกลุ่มน้อย ทหารและตำรวจเมียนมาใช้กระสุนจริงยิงเพื่อสลายกลุ่มผู้ชุมนุมประท้วงครั้งนี้ นานาชาติแห่ประณาม ขณะที่สิงคโปร์ซึ่งเป็นผู้ลงทุนรายใหญ่ของเมียนมาเตือนว่าหากเหตุการณ์รุนแรงขึ้นอาจนำไปสู่ผลเสียต่อเมียนมาและภูมิภาค